สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับฝนตกๆแบบนี้ครับ ไป ทำการ ปลูกทุเรียนนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ไปดูเทคนิคง่ายๆนะครับโดยการนำ เมล็ดทุเรียนนะครับที่เราชำอยู่ในถุงนี้นะครับ เอาไป จิ้มๆนะครับฝนตกๆทำง่ายเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปที่แปลงกันนะครับ นี่ไปกับรถกระบะครับผม นี่ก็เป็นก้าทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับที่ เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ นี่ ก็เอาไว้สำหรับ นำไป ปลูกไว้ข้างต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับแล้วก็ค่อยเสริมราก ก็มีอยู่แปลงนึงนะครับที่ผมเพิ่งปลูกไปนะครับ ก็ จะนำที่เหลือนี่ครับไป ปลูก ไว้ข้างต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็บางส่วนก็อาจจะไว้สำหรับ เสียบยอดนะครับ ไปที่แปลงกันครับท่านผู้ชมครับ ใกล้มืดนะครับตอนนี้ก็ 17:30 น.ใกล้มืดแล้วนะครับ เหลือเวลานิดหน่อยนะครับ ฝนตกๆไม่รู้จะทำอะไรนึกขึ้นได้ก็เอาต้นนี้นะครับไปปักชำ ไปทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมทำแบบไหน ช่วงฝนนะครับทำได้ง่ายสุดๆเลยนะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ผมก็จะใช้ชะแลงครับนี่ ปักนะครับ ผมจะคือเนื่องจากว่าต้นของผมเองมัน มีเยอะนะครับผมจะปักไว้ทั้งหมด4ต้นเลยนะครับ4ต้นเลย นะ ดูนะครับบางท่านอาจจะปักต้นเดียวก็ได้นะครับ นี่ใช้เสียมนี้ครับปักเลย นะครับ แล้วก็โยก นี่นะครับได้แล้วตำแหน่งหนึ่งนะครับ นี่ให้เป็นรูประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ทางนี้อีกนะครับฝ่ายตรงข้าม นี่นะครับตรงข้าม ปั๊บนี่นะครับ ท่านอาจจะปัก2ก็ได้นะครับหรือหลุมเดียวก็ได้แล้วแต่ว่า ปริมาณต้นของท่านนะของผมมีเยอะผมก็เลยอยากจะ เสริมให้มันเยอะๆนะครับ ต่อไปครับหลุมที่3ครับนี่ ห่างประมาณสัก ฟุตหนึ่งนะครับไม้บรรทัดหนึ่งนะครับนี่ได้1ได้2ได้3นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ ด้านฝั่งนี้นะครับ สีด้านเลยนะครับจะ2ด้านจะ หลุมเดียวก็แล้วแต่ท่านนะครับนี่ แค่นี้เองนะครับเราก็ได้แล้วนะครับสี่รู สี่หลุมนะครับ ทีนี้ มาดูต้นครับต้นนะครับ ไม่ได้พาขากล้องมาครับลืม ต้นนะครับนี่เราได้มานะครับนี่ ง่ายๆนะครับ ตัดรากก่อนนะครับนี่คือต้นพื้นเมืองนะครับ ตัดรากก่อนครับจึ๊บผมตั้งให้นอนนะครับ ตัดรากก่อนนะครับปุ๊บ นี่ตัดแล้วนะครับนี่ คือส่วนที่ผมตัดนะครับ ตัดซะเลยนะครับแล้วก็ นี่พอเราได้มานะครับ ได้มาปุ๊บนะครับ เราก็จิ้มลงไปเลยครับง่ายๆนะครับจิ้มลงไป จิ้มลงไปอย่างนี้ นี่นะครับ พอจิ้มเสร็จนะครับ ช่วงฝนที่ผมบอกมันง่ายนะครับ ก็คือเนี่ย ตั้งต้นให้ตรงหน่อย กดลงไปนะครับใช้ส้นเท้าก็ได้ นี่กระทืบลงไปอย่างนี้ กล้องนี้สั่นเลย <laughs> นะครับ กล้องนี้สั่นเลยใช่ไหมนี่ ครับแบบนี้นะ เห็นไหมมันก็แน่นแหละครับ ต่อไปต้นต่อไปครับ ต่อมาครับ นี่นะครับก็ตัด ให้นอนหน่อย ตัดชึ นะครับนี่ตัดราก ปึ๊บ แล้วยกมานะครับนี่ ยกมา โอเคนี่ต่อไปหลุมต่อไป ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ แค่นี้เองนะครับง่ายๆแล้วก็ใช้ส้นเท้าก็ได้นะครับกดลงไป เพราะฝนตกนะครับ ฝนตกมันดินมันก็นิ่มนะครับนี่ ได้แล้ว นะครับ ต่อไปนะครับไม่ยากท่านเห็นผม ทำก็จะโอ้ง่ายจังนะครับ ไม่ยากนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกนะครับ ทำอะไรไม่ได้ก็นี่ นึกขึ้นได้ว่ามา ปลูกเพื่อที่จะเสริมรากนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ง่ายๆนะครับใส่ลงไป นะครับแล้วก็จับหน่อยนึง ทำตรงแล้วก็ทึบ ใช้ส้นเท้านี่ แค่นี้เองครับนะ ไม่ยากเลยต้นต่อไป นี่นะครับต้นต่อไปเอามาอึ๊บ ดึงมาดึงมา อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค ได้แล้วนะครับต้นนี้ นะครับ ตัดรากปุ๊บ โอเค นี่นะครับได้มาแล้ว ง่ายๆนะครับ นี่ นะครับ จับหน่อยนึง ใช้ส้นเท้ากดเข้าไป นี่ กล้องนี่สั่นเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ง่ายเลยนะครับเราจะได้ทั้งหมด4มุมนะครับ1 2 3 4นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเพิ่งปลูกไว้นะครับ ข้างบนนู้นนะครับข้างบนนู้นผมปลูกไว้ ที่มีต้นกล้วยนะครับ ผมไปทำฝั่งนู้นก่อนนะครับมีประมาณ10 กว่าต้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะไป นำมาอีกถุงนึงนะครับถุงนี้เหลือน้อยแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ท่านชม นะครับให้ท่านได้ชมกันว่ามันไม่ยากนะครับช่วงนี้ เราทำอะไรไม่ได้อยากจะเสริมรากทุเรียนก็ง่ายๆครับ เอาเหล็กแฉลง หรือว่า ไม้แหลมๆนะครับปักเข้าไปแล้วก็ตืบเข้าไปอย่างนี้ครับ <laughs> ง่ายง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ 1 2 3 4นี่นะครับ นี่เป็นต้นแดงอินโดนะครับแดงอินโด แล้วก็ไปดูต้นต่อไปครับ ก็เป็นแดงอินโดเช่นกันนะครับ ทำง่ายๆนะครับ นี่นะครับนี่หนึ่งนะครับนี่รอยเท้าที่ตืบนะครับ1 2นะครับ2นี่3แล้วก็ไหนเอ่ย นี่ <laughs> 4นี่นะครับ4นะครับ นี่ก็เป็นแดงอินโดนะครับเป็นการเตรียมนะครับเพื่อที่จะ ใช้เป็นต้นที่เราจะเสริมรากนะครับ เราปลูก4ต้นนะครับถ้ามันตายเหลือสัก2ต้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าปลูกฤดูฝนนี่ไม่ตายนะครับ นี่อันนี้ต้นนี้เป็นยาวลิ้นจีนะครับนี่ ยาวลิ้นจีที่ผมทาบมานะครับนี่ ผมไปทาบมาจากต้นแม่นะครับแล้วนี่ คือเราเอามา2 3 4นะครับแล้วต่อไปเราก็จะทำการเสริมรากนะครับ ใช้แฉลงปักแล้วก็ใช้ส้นเท้าทืบนะครับนั่นจะเห็นรอยเท้าผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ยาวไปนู่นเลยครับ อันนี้ก็เป็นยาวลิ้นจี่เช่นกันนะครับนี่ นะครับง่ายๆนะครับ นี่1นะครับ2 3 4นะครับช่วงฤดูฝนนะครับไม่ต้องกลัวครับติดชัวร์นะครับ ก็นำมาฝาก FC นะครับสำหรับใครที่ เข้าใจว่าการนำเมล็ด หรือว่านำต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับมาปลูกเพื่อเสริมรากมันยากนะครับ กลัวจะไปโดนรากนะครับแค่ใช้ เหล็กแฉลงนะครับปักเข้าไป ลงที่ดินนะครับแล้วก็เอาต้น ทุเรียนพื้นเมืองเสียบลงไปแบบที่ผมทำตอนแรกนะครับ ก็ใช้ส้นเท้าเหยียบเข้าไปนี่ นะครับ1 2 3นะครับ นี่ต้นหนึ่งสี่นี่นะครับเห็นไหม ไม่ยากอันนี้เป็นยาวลิ้นจีนะครับ ฝั่งนี้ยาวลิ้นจีหมดเลยนี่ก็ยาวลิ้นจีนะครับ นี่นะครับทำไม่ยากครับนี่เอามาปลูกเสริมราก1 2 3 4ฝั่งนู้นนะครับ4ต้น ยาวลิ้นจีหมดเลยนะครับ การที่เราได้ ช่วย ในการเสริมราก ก็จะช่วยให้รากเขานี่ มีมากขึ้นก็เก่งขึ้นนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ นี่ยาวลิ้นจี่นะครับ ไปอีกครับไปอีกมืดแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ก็ยาวลิ้นจี่ต้นนี้สวยครับ นะครับนี่สวยนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ1 2 3 4นี่นะครับ ไปอีกไปอีกครับโอ้นี่นะครับนี่ก็สี่นะครับ นี่ยาวลิ้นจี่หมดเลยนะครับ1 2 3 4ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ยาวลิ้นจี่ที่ผมไปทาบมาจากต้นแม่นะครับใช้ต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ นี่นะครับไปทาบมา นี่ท่านเห็นนะเป็นทาบง่ายๆนะครับได้มานะครับ ก็ไปทาบมา นี่แผลยังเห็นเลยนะครับนี่ นี่แผลนะครับนี่ ทาบง่ายๆนะครับ มาติดแล้วเราก็ตัดนะครับตัด โอเคนะครับ ไปชมกันต่อครับนน นี่ก็ยาวลิ้นจี่อีกนะครับ ดูฝนตกๆนะครับ นี่ยาวลิ้นจี่สวยครับต้นนี้นะครับก็ ทุกต้นนะครับทุกต้น ผมก็จะเสริมรากนะครับ นี่เอามาปลูกไว้นะครับ1 2 3 4นะครับนี่ คือยาวลิ้นจี่นะครับ และที่ผมได้มาก็คือทาบหมดเลยครับนี่ท่านดูนะครับนี่ ทาบหมดเลยนะครับนี่คือแผลที่ผมทาบ นะครับพอติดปุ๊บนี่ต้นพื้นเมืองพอติดปุ๊บเราก็ตัด ส่วนยอดต้นพื้นเมืองออกทิ้งเสีย เหลือสำหรับต้นพันธุ์ดีนะครับยาวลิ้นจี่ เราก็ตัดส่วนนี้นะครับส่วนกิ่งนี้ทิ้งเสีย นะครับเราก็ได้มาหนึ่งต้นนะครับ โอเคครับคลิปนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับมืดแล้ว เจอกันใหม่ครับนี่ก็เป็นแปลง มูซังคิงหมดเลยนะครับเป็นแปลง ระยะชิดอีกหนึ่งแปลงนะครับ ก็ ขนาด3 เมตรครึ่งนะครับ คูณ8นะครับ นี่มืดแล้วมองไม่เห็นแล้วนะครับ โอเคครับเจอกัน คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ตรงนี้ผมมาใหม่นะครับ ข้างล่างนั้นเป็น มูซังคิงนะครับ ข้างบนนี้ผมเพิ่งมาเสริมนะครับยาวลิ้นจี่กับแดงอินโด3ต้นนะครับ ที่เหลือก็เป็น ยาวลิ้นจี่8ต้นนะครับแดงอินโด3ต้นทั้งหมด11ต้นนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ